ก็กราบสวัสดีจ้ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาชวนโปรโมทนิดหน่อยนะครับ ใครที่อยากเล่นกลุ่มนะครับนะ ใครที่อยากเล่นกลุ่มกับผมนะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็กดเข้ามาเข้ากลุ่มนะครับ แล้วก็ลองเลื่อนดูนะครับ มันจะมีเปิดรับสมัครเล่นอยู่นะครับนะ ตอนนี้นะครับผมก็ได้แชมป์แชมเปี้ยนชิพแล้วนะทุยผมได้แชมป์ Championship ผู้ชอช้างยากมากเลย นะครับแอดมินเขาเอารูปหน้าโหดจังวะ <laughs> นะครับแอดมินเขารูปผมหน้าโหดจังวะ นะครับอันนี้ก็ผมก็ได้แชมป์นะครับไร้พ่ายด้วยนะเพื่อนๆเล่นมา36เกมมั้งหรือ38เกมนี่แหละไม่แพ้ใครเลยนะครับอันนี้ขอขี้โม้หน่อยนะครับ นะแต่ตอนนี้ขึ้นพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับ คนที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับคนนี้นะครับไม่รู้ว่าแกชื่ออะไรนะแต่แกเก่งมาก บอกตรงๆเลยว่าเก่งมาก เก่งกว่าผมอีกนะครับ แต่เขาก็ไม่ค่อยชนะผมหรอก <laughs> ขี้โม้อีกแล้วนะครับยอมรับว่าเก่งนะครับคนที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้นะซีซั่นนี้นะครับ ผมไม่แปลกใจหรอกเวลาเมื่อก่อนผมขึ้นพรีเมียร์ลีกใช่ไหมผมแข่งกับเขาอ่ะ ผลัดกันอยู่ที่1อยู่ที่2อยู่ที่1อยู่ที่2ประมาณเนี้ยนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะได้แชมป์นะครับสำหรับคนนั้นนะ คนเนี้ยผมขอพูดนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับแชมป์พรีเมียร์ลีกนะก็คือแบบ เวลาแข่งกับผมนะเวลาเขาชนะผมนะครับเขาจะแบบขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอะไรเงี้ย แต่เวลาเขาแพ้ผมนะ ผมขอบคุณครับ เงียบกิ๊บ อ่านไม่ตอบ ผมรู้สึกได้เลยว่าเขาคงไม่พอใจ <laughs> นะครับ นะเวลาผมแพ้ถ้าถามว่าผมพอใจไหม ผมก็ มันก็ไม่เชิงว่าไม่พอใจนะแต่เราหงุดหงิดที่เราแพ้นะครับเพราะว่าเราแพ้ในเกมอ่ะอันนี้ยอมรับว่าแพ้จริงๆแต่ตามมารยาทของผมนะครับ เวลาแพ้หรือชนะผมจะขอบคุณทุกครั้งถึงแม้ว่าเวลาแพ้นะครับ มันจะทำให้ผมอึดอัดใจก็ตามนะแต่ด้วยสปิริตนะครับผมก็ขอบคุณครับ นะครับแล้วเขาก็ตอบขอบคุณกลับมานะแต่เวลาเขาแพ้ผมไปขอบคุณเขา เขาไม่ขอบคุณกลับมานะครับแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าหัวร้อนอยู่ใช่ไหมล่ะนะครับ แล้วซีซั่นนี้นะครับเพื่อนๆ ผมขึ้น พรีเมียร์ลีกนะครับ ผมได้พูดไว้แล้วว่าถ้าผมได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับผมก็จะวางมือเลิกเล่นกลุ่มนะครับนะ เพราะว่าด้วยเวลาอะไรต่างๆนะมัน มันเหนื่อยนะครับนะแบบว่าทำงานเยอะนะครับ ถ้าผมได้แชมป์พรีเมียร์ลีกผมจะวางมือนะครับแต่ถ้าไม่ได้แชมป์ผมก็กะว่าจะสู้อีกสักหนึ่งซีซั่น นะครับถ้ามันไม่ได้แชมป์อีกผมก็วางมือเหมือนกันนะครับนะ ผมก็ได้อันนี้แล้วแหละ ได้พูดไว้แล้วแหละนะครับถ้าผมได้แชมป์พรีเมียร์ลีกผมจะวางมือนะครับนะไม่ค่อยมีเวลาเล่นสักเท่าไหร่นะครับ ผมเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากเล่นกลุ่มนะครับ จะมีคนจัดตารางให้นัดแข่งขันสมจริงทุกอย่างนะครับตอนนี้นะครับผมได้ขึ้นพรีเมียร์ลีกแล้วใช่ไหม แล้วผมได้โควต้าไปเล่นฟุตบอล UCL นะครับหรือว่าศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ คือบอลถ้วยใหญ่ นะครับ ผมได้ไปเล่น UCL นะ แล้วผมก็แข่งนัดแรกไปเรียบร้อยแล้วชนะไป1-5นะครับนะ ฝีมือก็ยังโหดเหมือนเดิม <laughs> นะครับ นะ อีก3นัดที่เหลือก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะเพราะว่าเจอแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับนะ มีแต่คนรู้จักกันนะครับแล้วเขาเก่งรู้ทางกันด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ขอขี้โม้เพียงเท่านี้แหละนะครับผมก็เอาแชมป์มาอวดเฉยๆนะ <laughs> นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับใครที่สนใจอยากเล่นกลุ่มก็กด ใต้คอมเมนต์เข้ามาในกลุ่มได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขี้โม้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ